สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองระดับชั้นอนุบาล 1 นะคะ ซึ่งมีคุณครูป้าตี้นะคะ และคุณครูพี่ตั๊กนะคะ เป็นครูประจำชั้นระดับชั้นอนุบาล 1 ค่ะ วันนี้คุณครูป้าตี้จะมาสอนและพูดคุยกับเด็กๆ ทุกคนนะคะ ในเรื่องของหน่วยวันแม่แห่งชาติ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 นะคะ และคุณครูจะมาสอนในกิจกรรมย่อยนะคะ ของการเรียนการสอนวันนี้ คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในเรื่องความสำคัญของวันแม่ค่ะ เด็กๆ พอจะทราบไหมคะว่าวันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่ คุณครูจะบอกว่าตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือวันเกิดของพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ และวันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับวันแม่นะคะ ให้เด็กๆ ฟังด้วยค่ะ สมเด็จพระราชินี ทรงเป็นศรีประชาไทย พระองค์เสด็จไปทั้งใกล้ไกลไปทั่วถึง พระองค์ทรงเป็นแม่ ทรงเผื่อแผ่ เป็นที่พึ่ง คนไทยใจคำนึง ระลึกถึงคุณพระองค์ ขอทรงพระเจริญ ทรงดำเนิน สมประสงค์ ของข้าพร้อมน้อมลง กราบแม่เจ้าของชาวไทยนะคะ ทีนี้นี่คือเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ สมเด็จพระราชินีนะคะ พระพันปีหลวงนะคะ ซึ่งเป็นแม่ของแผ่นดินของเด็กๆ ทุกๆ คนนะคะ จากที่คุณครูได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ในกิจกรรมในคำคล้องจองเกี่ยวกับวันแม่นะคะ ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆ ทุกคนนะคะ ท่องคำคล้องจองแล้วก็อัดคลิปนะคะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิป แล้วก็ท่องคำให้เด็กๆ ว่าตาม อัดคลิปส่งในไลน์ของชั้นอนุบาล 1 นะคะ ที่คุณครูบอกให้แจ้งเพื่อทราบไปนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ